อยู่
มันจะล็อก
อาร์มล็อกอยู่
ใช่ใช่มันจะล็อก แต่ถ้าในลักษณะของเราเราก็ไม่ต้องลักษณะนั้นอยู่สมมติเบนเข้ามาเมื่อกี้ อย่างเงี้ยเราก็ไปต่อแต่ เราต้องไม่ให้เขาม้วนไปอย่างนี้
ถ้าม้วน
แต่ถ้าเขาม้วนไปอย่างนี้เราก็ต้องปล่อยให้เขาไปนะถ้า
ตอนนี้ก็ไม่รู้จะม้วนไปไหน
เราต้องปล่อยเขาไปแล้วเราเอาขาเนี่ยมาช่วยแทน เอาขาเนี่ยมาช่วยเขาแทนอย่างขาลงอย่างเงี้ยเขาจะเหยียดได้ใช่ไหมแต่เราจะ control เขา
จับขามัดไว้
control เขา
จับขามัดไว้อีกรอบ
เพราะฉะนั้นในตรงส่วนเนี้ยเวลา แต่ถ้าสมมติว่ามันมีโต๊ะแบบเล็กๆแบบโต๊ะญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะมันก็จะแตกต่างเป็นเคสเดียวกัน ปึ๊บ
ตุ้มหัวโขกโต๊ะ
ใช่ไหมเรากด อย่างนี้ได้ กดอย่างนี้ไอ้ท่าเมื่อกี้ได้
เจ็บ
เวลาเราไม่ให้เขากลิ้งไปเนี่ยเราก็บิด กด แต่ถ้าเราหมุนตัวเมื่อไหร่เขาก็จะกลิ้งไปเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมหรือว่าไปทางนี้เป็นท่าที่สาม เราใช้ข้อศอกกดไว้หรือว่าเป็นอย่างนี้ เพราะ ถ้าเราไม่กดไว้บางทีเขาก็จะกลิ้งไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ นะ กดไป
หายเมื่อยเลย
นึกภาพออก นึกภาพออกนะฮะโอเค ก้าเป็นดู แต่ถ้าอย่างเมื่อกี้ถ้าเราไม่ไปนี้ ไป ใช่ไหมไปนี้ได้ เป็นท่าที่สอง
เมื่อกี้นี่คือมันใช้มือด้านในปัดออกมาแล้วก็จับ
เมื่อกี้เป็นท่าที่หนึ่ง
ท่าหนึ่ง
เมื่อกี้เป็นท่าที่หนึ่งให้เขานอนคว่ำนี้ เป็นปัดด้านนอกแล้วก็ของเบนไอ้ของก้าเนี่ยปัดด้านใน
ปัดด้านใน
นะครับ
แล้วค่อยใช้มือ
อืม
ของก้าไอ้ของเบนเนี่ยจะเป็นอันที่เราฝึกกันนี่แหละ กดลงข้างหนึ่งแล้วก็ ลากที่คอลงมาแต่ของก้าเนี่ยจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ
อืม
ใช้ฝั่งเดียวกัน
ใน
แต่เราหมุนไปส่งมาให้มือข้างนี้ แล้ว นี่
อ๋อตัดแล้วหมุนแล้วก็จับ
ใช่ใช่ครับถ้าเราไม่
ท่านี้สวยมาก
เข้าบน
เข้าไปอย่างนี้เราก็ต้องหมุนอย่างนี้ เขาจะมาหาเราเอง เนี่ยเขาจะมาหาเราเอง แต่ถ้าเราเข้ามันก็จะเหวี่ยงมันก็จะเหวี่ยงมากคือเหตุผลที่เราต้องเข้าเพราะอย่างเงี้ยพอเราดึงปั๊บเห็นไหมเขาจะมาชนเรา เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเรา
มันจะเสียหลัก
จะเสียหลักได้ถ้าเราบางทีเราไปนั่งกินเหล้าเราเมาด้วยอย่างเงี้ย <laughs> เขาจะเสียมันก็เสียหลักแต่ว่าถ้าอย่างนี้บางที เราอาจจะแค่ปัดไปเฉยๆก็ได้แล้วก็ปล่อยเขาไป หมายถึงกรณีเราต้องการหลบเฉยๆแต่ถ้าเราต้องการควบคุมก็อีกเรื่องนึงอย่างเงี้ยครับ แต่มันก็มีหลากหลายรูปแบบ อย่างสมมติว่า เรามาข้างนี้ เราไม่เอา เรามาเอาข้างนี้
เออ
ก็คือไอ้ท่านี้
เข้าท่า
เข้าท่าเดิม สังเกตดู ผมจะใช้ข้อศอกในการเพิ่ม อย่างที่บอกคือข้อศอกเราจะใช้เพิ่มความดุดัน ใช้เพิ่มความดุดัน เราจะไม่กดข้อศอกก็ได้เหมือนกัน อันนี้มันจะตึงแล้วต้องผ่อนหน่อย แต่ที่เราใช้ข้อศอกคือ อย่างสมมติอาก้าว ตรงตัวขึ้น ยกมือขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหม เราใช้ข้อศอกคุมไว้ ขาต้องดึงให้เขาเข้ามาใกล้เรา อันนี้ก็คือท่าเดิมใช่ไหม กดทิ้งน้ำหนักลง ก็จะ